สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่กันอีกแล้วกับ Hero by in Minecraft วันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับฟาแลนด์ว่ามันเกิดขึ้นได้ไง งั้นเรามาชมกันเลยก่อนดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เอ้ย กดติดตามผมพูดผิดนะครับผม แค่นี้แหละ ก็เป็นกำลังใจให้ผมและบ๊ายบายงั้นโอ๊ยงั้นเราไปดูกันเลยฟาแลนด์นั้นเกิดมาจากภูเขาที่ gener ที่ generate แบบ bug คือ generate มั่วมาก กูถึงว่าทำไมไม่เปิดหน้า กูขี้เกียจเปิด แล้วผมนะครับ แล้วฟาแลนด์นั้น เป็น bug จริงๆนะผม ไม่ใช่ bug ธรรมดาด้วยฮะ แต่ว่า bug นั้นมันก็มีเยอะกว่าที่คิด ซึ่งฟาแลนใน Bedrock Edition นั้นเขาไม่ได้เอาออกไป แล้ว โอ้ยหรือ แล้วแล้วเสียงกูมันก็ไม่ได้ แล้วเสียงกูก็คุณภาพละแย่เหมือนเดิมเลย แล้วโอเค แล้วอย่างต่อไปครับผม bug ของฟาแลนเกิดมาขึ้นได้ไง bug ของฟาแลนนั้นเกิดขึ้นเพราะเกม Minecraft นั้น ถ้าเริ่มพิกัดเยอะแล้ว ถ้าเริ่มพิกัดเยอะแล้ว มันจะแสดงผล แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะแสดงผลของของที่ไม่ควรทำเยอะมาก เขาเรียกเขาเรียกว่าคอมมันค้าง คอมมัน render ออกมาไม่ถูกนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมสองข้อเองน้อยจังเลย กูงอนแล้ว ไม่กดติดตามให้ผมอ่ะ ผมก็ไม่ทำคลิปนะ bye bye